ครับ
เออปวดหลังค่ะแล้วก็ชาลงขา
ปวดหลัง ปวดหลังชาลงขาแล้วก็
สองข้างค่ะ
สองข้างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วการเงินการงาน
อ่าการเงินก็ติดขัดค่ะครอบครัว
ติดขัดด้วยครับ
ครอบครัวก็พ่อบ้านก็ไม่ทำงานค่ะกินแต่เหล้า
โอ้พอบ้านกินแต่เหล้าครับแล้วก็มีแท้งสองแล้วเคยครอบ
ใช่
ครอบครอบเศียรปู่ฤาษีร้อยแปดครับ
ใช่ค่ะ
ทำแท้งสองคน
ครับ
ครอบเศียรปู่ฤาษีร้อยแปด เด็กแท้งสองคนยังอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอยู่ด้วยกันเลยนั่นแหละหนอยังไม่ได้ไปไหนนั่นแหละเพราะยังอยู่หนอยังอยู่นั่นแหละเอ๋ย
อ้าว และครอบครูปู่ ฤาษีร้อยแปดมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
ถามก่อนนะท่านเอ๋ยครอบมาเลยสวดมนต์บ้างไหมเล่า
สวดอยู่ค่ะ
ไหว้พระสวดมนต์หรือเปล่า
สวดตลอดหรือกระไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
ทุกวันหรือเปล่า
ค่ะก็มีบ้างที่บางวันไม่ได้สวดค่ะ
ไม่สวดบ้างสวดบ้าง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่ต่อเนื่องแล้ว
ใช่
ต่อไปให้สวดตลอดนะสวดตลอดไปเลยนั่นแหละค่ะบุญบารมีหนาจะมานั่นแหละเอ่ย
แต่ อ่ายังไม่ได้ให้โทษเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ถ้าจะ ให้คุณก็ต้องไปสวดให้ครบให้บ่อยทุกวันใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละหนอ
อ่าตามนี้นะคราวนี้จะให้เด็กไปเกิดเลย สองคน
สองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
อ่าอ่าอ่าลูกชาย
ครับ
ชื่อ
เป็นชายกับหญิงนะหลวงตา
ครับ
เด็กชายกี่คน
หนึ่งคน
หนึ่งหญิงหนึ่งคน
ครับ
ครับชายกับหญิงครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อ
ชื่อทนาย
ทนายครับ
ทนาย
ครับ
หนูอ่ะผู้ชายชื่อทนาย
ครับ
อ่าน้องผู้หญิงนะหลวงตานะ ชื่อ เอาลืมเดี๋ยวก่อนนะหลวงตาเห็นไหมพูดว่าไปวนมาชื่อทนาย ลืม
ไม่เป็นไรกินข้าวก่อนนะ <laughs> ลืมครับ
ก็จะว่ากูสิกูลืม
คนลืมน้อง ลืมน้องลืมน้อง
ลืมน้อง มันลืม
ไม่เป็นไร
มันลืมหลวงตาหนูขอโทษ
อ่าไม่เป็นไรกินข้าวก่อนเลยอ่ะ
ครับ
กินไป
กินข้าวครับ กินปลาต้องโกจิ้มน้ำเต้าหู้
ขนมขนม
กินผัดเผ็ดปลาดุก กินต้มยำกุ้ง กินปูอัด กินกุ้งเผา กินข้าวหมูปิ้งกับไก่ย่างพอแล้วหลวงตา
โอเค
ครับ
ปล่อยไอ้เสื้อผ้า
เดียวอย่าง
เสื้อผ้าหลวงตาเอาครับ
ว่าไป
ตาชุดตำรวจได้ไหมอ่ะ
เอาได้สองคนเลยเหรอ
ครับไม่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 หลวงตา
ชาย
ตำรวจนะผม แต่ว่าผู้หญิงเอาชุดทหารมันจะไปเป็นทหาร
ยี อ๋อเขาเป็นทหารคนหนึ่งตำรวจคนหนึ่ง
อ๋อ นั่นน่ะหนูรู้แล้วมีหน้าหนูจึงลืมมันชื่อว่ากองเก้า
ก่อนเกล้าครับ
โดนเก้า
ขอรับ
ทหารเลยนะหลวงตานะ
อ้าว
มันบอกว่ามึงอย่าปากเสียมันจะเอาปืนยิงหนูอ่ะหลวงตา
เหรอ
อืม
เออไอทหารคนใจนักเลงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วหลวงตา
อ่าสังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
พร้อม
แล้วอยู่คนละกองทัพคนละชุดได้ไหมหลวงตา
อ๋อ คนละกองทัพใช่ไหม
ใช่ครับกองทัพตำรวจกับกองทัพทหาร
สอง โอเคสองชุดได้
ครับ
บวชเมื่อไหร่
พฤษภาเหมือนกันกับเพื่อนค่ะ เพราะว่ามาด้วยกัน
ครับพฤษภาครับ
พฤษภาเตรียมตัวเข้ากรมได้
ครับ
ครับ
บายบาย
ตอนนั้นเขาเปิดเนี่ยเข้ากรมแล้วเหรอหลวงตา
เออ เตรียมตัวไปรายงานตัวบายบาย
ครับ
ครับถอยหลังเลยครับ
พอแล้วนะครับหลวงตา
โชคดีโชคดี
ครับลาหลวงตาครับ
บายบาย
ดาราพร ถอยถอยหลัง